สวัสดีค่ะวันนี้หนูมาหนูมาตำส้มตำเองนะคะหนูหนูเก็บมะละกอก่อนนะคะเลย แม่จะเปิด
<laughs> เอาลูกไหน
เอาลูกหนูเอาลูกเล็กๆจริงๆไม่เอาเอาจิ๋วบ้างนะแม่ไม่ไม่จิ๋วมากๆเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
เหรอ เอาจิ๋วมา
อย่าไปทำส้มตำกัน สูตรหมูเจียวของเขาเสร็จแล้วมาตำกันเลย เดี๋ยวจัดการกันเลย มากินแซ่บๆด้วยกันเด้อ